ดีครับเรามาอยู่กันในเกม Hybrid Animal กันอีกแล้วนั่นเอง เลย เฮ้ยนี่แล้วก็มาเล่นกัน ว่าไงฟิวเบิร์ด เอาของคุณนายมาขายให้นาย <laughs> ไงล่ะ นี่ นี่ ขายซะให้หมด แจกแล้ว โดนดีนี่ มานี่ ตายซะ นี่ อืม อืมอีกแล้ว จะบ้าตายกับก้อนหินนี่ ไม่เป็นไรเก็บเห็ดขายแล้วกัน เก็บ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  ฟิวเบิร์ดขายหน่อย นั่นแหละ ประมาณเนี้ย ขายไป นั่นแหละ เออ นี่สิ อืม โอ้ ตายซะตาย ตายซะ ไอ้แม่ อืมร้อย จะสู้ไหวโบเนี่ย เออไม่ค่อยมาจากสักเท่าไหร่ดูเนี่ยไหวแน่ อ๋อแกฆ่าคู่หูฉันตาย อืม อ่าอัพด้วยขอเนื้อหน่อย อัพมานี่ แกก็ต้องตาย นี่ ตายซะ ขายให้ฟิวเบิร์ด อืม เดี๋ยวขอปิ้งเนื้อก่อน มาสี่อัน จะไปกินเลย นี่ เบิร์ดขายเห็ด เอาเห็ดมาขาย อืมสี่อันเลย ไป วับกลับก่อน ฮึม มา เปิดกล่องก่อน เปิดกล่อง โอ้ ว้า เข้าบ้านก่อน อืม ของเต็มแล้วมั้ง ไข่ไว้หน่อย ออกไป แล้วก็ครับ ตะกร้าเพิ่มด้วย เฮ้ย เอาของก็ไม่พอ เก็บ ไป ย้ายมา กินดู ฮ่ามาแล้ว ตรงนี้แหละวางได้ไหม วางตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ อ่าเข้าไปได้ นี่ ไงล่ะ มีบ้านสำหรับที่นี่แล้ว ตรงนี้มีบ้านแล้ว ถือว่าดีเลยว่าไงวะ ว่าไงมากระรอก เอาเหรอจะสู้เหรอ นี่ ได้มาซะ นี่มาด้วยมีเบอร์รี่ เบอร์รี่กินเลย กินครับ โอ้อะไรอ่ะ แกไม่เคยเข้าไปในนี้เลยมันเป็นถ้ำใช่ไหม ถ้ำ ไม่เป็นถ้ำใช่ไหม แสดงว่าเราไม่น่าจะมาอยู่ที่นี่ รับกลับบ้านก่อน กลับมาที่เมือง ข้าวนี้ ตรงนี้หน่อย เครื่องมือสร้างและสิ่งของของคุณเหลือรีบกลับขึ้นมา อืม มีที่ขุดเหล็กปะ เออ มันจะไม่นะ พูดเป็นเฟอร์นิเจอร์ ก็สองชิ้นเป็นเฟอร์นิเจอร์ อ๋อไม่น่ามี จะมาคาได้ นี่ ไม่อะ อืม ไม่รู้สิ ต้องไปหาข้อมูลมาก่อน ต้องหาข้อมูล ทำไฟ ทำไฟไว้ก็ดี คิดดีไหม หินก้อน เอามาครับไฟ ออกไป โอ้ และ กินแล้วก็ว้าไปที่ยัง แบบ แต่วันนี้มันเป็นแหล่งฟาร์มเวลได้อยู่ แหล่ง โอ้แต่เอาไว้ก่อนนะ เรามาโตให้หมด วาด อันนี้ก็ อันนี้ก็ ไปตรงก็ตัด อ่ามันลืมอ่ะ อืม อืม ตายซะ วันนี้อย่างน้อยต้องขึ้นเวลสี่สิบห้านะ เท่าไหร่เนี่ย เอา ไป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 ว้าวนี่ <laughs> ดุด้วยนี่ ดุซะด้วยนี่เนี่ย เราต้องไปเวลสี่สิบห้าแล้ว อาจจะไหวก็ได้อาจจะอาจจะอาจจะนะอาจ อาจจะไหวนะ มันจะได้ไม่ผิดพลาด นี่ มา อืมอืม ไหวไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยหลบ หลบเฮ้ย ดอท อย่าดอทบ่อย เฮ้ยมีโอกาสชนะอยู่มีนะมี เฮ้ยนิดเดียว นะเรียบร้อย โอเคงั้น คลิปนี้ก็คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ไว้ให้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สั้นหน่อยนะบาย